อย่าหยุดชาลิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห
เสียงดังมาก
เอาอีก เอาเลย เอายาอมกันไหมเอายาอมกันไหม
โอ้
อ่ะหยุด ไม่หยุดด้วยอ่ะหยุด นี่ทำบุญวัดไหนเนี่ยได้แบบนี้เนี่ย
ไม่ต้องทำบุญครับมาด้วยใจครับอย่างนี้ครับ
ค่ะ ไม่น่าละได้ใจไปเต็มๆเลย
ได้ใจเต็มๆนะ
ไอ้ยะ นะฮะโอ้โหนี่เห็นหน้าใกล้ๆแล้วเนี่ยนี่พิธีกรหรือนางแบบครับเนี่ย
ค่ะ
แหมปากหวานอย่างนี้ใช่ไหมแฟนคลับหลงเลยเนาะ
ลิฟจ้ะ ลิฟจ้ะลิฟหิวไหม
มา สวยนะครับเป็นคนที่สวยนะครับสองคนนี้แต่ว่า
สวยอะไรคะสวยสยอง
สวย หือ เล่นอะไรไม่ได้เล่นตัวเองนะฮะคือเป็นคนที่สวยนะครับสองคนนี้แต่ว่าน้อยไปหน่อยถ้าเกิดเทียบกับแฟนคลับของลิศแล้วนะครับ
จะเล่นอะไร
จะถือว่าขี้เหร่ไปโดยปริยายนะฮะ
อันนี้ยอม
<laughs> ยอมนะยอมนะโอเค
ให้ไม่ว่าไม่ว่า
ไม่ยอม
นะ
เป็นไงสนุกกันไหมคะ
เป็นไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกนะ อ่ะ
Ball of Fun นะครับเราก็ต้องสนุกกัน
ค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมนี้ไปเรื่อยๆนะคะเอาวันนี้ดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างคะได้มางาน
นะฮะ
MoreOfFun
ครับดีใจครับที่ได้มาร่วมสนุกด้วยกันในวันนี้นะครับก็ อยุธยาเนาะนะครับก็ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ก็ประสบปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับก็
เนี่ยมันปกติเนี่ยท่วมถึงคอตรงเนี้ยค่ะ
รุนแรง อันนี้มุกหรือจริงครับ
ไม่จริง
<laughs> ไม่ก็คือก่อนหน้านี้คือน้ำท่วมใช่ไหมครับแล้วแบบว่าหลายๆคนอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
โศกเศร้านะครับอาจจะยังแบบว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับวันนี้ก็ดีใจ
แต่ตรงนี้ไม่น่าใช่นะตรงนี้ไม่น่าใช่ในหมวดโศกเศร้านะไม่ใช่
เชื่อว่าหลายๆคนนะที่นี่ก็โดนเนาะ
ไม่ก็วันนี้เราก็มาสร้างความสนุกสนานนะครับให้เขา ฟื้นฟูจิตใจของเขาให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นในวันนี้ใช่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วผลงานตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
อ่ะ
ตอนนี้นะครับเมื่อกี้ก็ที่ร้องเพลงก็พูดไปแล้วนะครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับซิงเกิล เป็นซิงเกิลพิเศษจากลิศนะครับที่จะปล่อยออกมานะครับเป็นเพลงแทนความรู้สึกแทนเรื่องราวที่ผ่านมาแทนความทรงจำนะครับก่อนที่จะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
กลับไปเรียนครับใช่
โอ
อ้าวจะกลับ้ไปเรียนเมื่อไหร่คะ
ประมาณมิถุนาครับ
โอ้มีทุนนะแฟนคลับเหงาตามไปเลย
แต่ว่า
ไม่ไกลหรอกที่ไหนนะ
ตามไปเลย
<laughs> มข
มขคืออะไรอ่ะ
ม
อุ้ยไม่ไกลไม่ไกลเข้าไปเลยในห้องเลคเชอร์เข้าไปเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ
นะครับ
ก็ไม่เป็นไรแฟนคลับทางนี้ก็ยังส่งใจเนาะเสมอ
ใช่
ค่ะ
ถ้าคนชอบเพลงลิสเนี่ยอยากจะดาวน์โหลดได้ที่ไหนคะ
ดาวน์โหลดที่มือถือค่ะ
อย่าลืมกดโทรออกด้วยดอกจันเลยนะคะ
ดอกจัน 1232899นะครับอันนี้รหัสดาวน์โหลดอาจจะยังไม่แน่นอนเนาะเดี๋ยวรอเพลงออกเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวริทจะมามอบโชคให้กับไหนเมื่อกี้มีใครถือ50เบอร์1ใน50เบอร์อยู่บ้าง
ครับ โอ้โห
ไหนชูเบอร์สิชูเบอร์ เดี๋ยวเราจะเล่นเรียงเบอร์ไม่ใช่
เอาเป็นว่า 5เบอร์ใน50เบอร์เนี่ยแหละนะคะจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัล
ค่ะ
2,000 บาท
โอ้
เดี๋ยวจะให้ริทตัดสินนะคะว่า5เบอร์ที่เข้ารอบจะมีใครบ้าง
ครับ
เดี๋ยวให้5เบอร์เดี๋ยวมาอยู่ทางนี้แล้ว
กล่องแล้วนะคะพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรานะคะตอนนี้เดิน
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
พากล่องมาแล้ว
นี่เราจ้างณเดชน์มาถือกล่องกันเหรอครับ อ่ะ
อ๋อ
เราจะมีผู้โชคดีเพียงแค่5ท่านเท่านั้นนะคะ
จับเลยนะฮะ
ค่ะจับเลยค่ะ และเบอร์แรกได้แก่
เบอร์ใครเอ่ยเบอร์ใครเอ่ย โอ้เบอร์เกือบสุดท้ายครับ49ครับ
เบอร์ 49ขึ้นมาเลยใครได้49ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา
ขึ้นมาบนเวทีเลย
ใครเอ่ยใครเอ่ย
เขินอายได้ยังไงได้ของรางวัลเงินสดตั้ง 2,000 บาท
โอ้ยเด็กเงินเทนี่ฝ่ามา
เดี๋ยวจะ
ให้ไม่เคยแล้ว
เอาทำแม่
ให้กระทบไหล่
49อ่ะเบอร์ต่อไป
มาเลยจับต่อเลยค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยครับเบอร์ต่อไปครับ หุยเป็นเลขเดียวกัน2หลักเบอร์
เบอ ร์เลขเดียวกัน
29มันเลขเดียวกัน2หลักตรงไหนครับ <laughs> อ๋อ เลข33ครับ
33ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
โอ้ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลขต่อมา
มา
แหม
เลย
อ่ะเบอร์ต่อไปเบอร์ต่อไป ฮึบ
เบอร์อะไรฤทธิ์
ลงท้ายด้วย0ขึ้นต้นด้วย 1เบอร์10ครับ
มีใครไหน เบอร์ 10
เบอร์ 10ครับ
ไหนใครเบอร์10 ไหนไหน
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
เบอร์10ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มา 3ท่านแล้วนะคะและอีก2เบอร์
เบอร์ต่อไป เฮ้ย ขึ้นต้นด้วย3ลงท้ายด้วย1 31ครับ
31มาเลย
31ครับ
แป๊บหนึ่งนะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
เมื่อกี้ทางนี้เบอร์3ทำท่า
เอาไปต่อกันเอาไปต่อกัน
คนสุดท้าย
และเบอร์สุดท้าย
31คนสุดท้ายครับ
เบอร์สุดท้าย
โอ้โหลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้ เบอร์นี้
เบอร์อะไรคะ
เพิ่งด่าเข้าไปเมื่อกี้เอง29ครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยโอ้โหแสดงว่าบุญจริงๆนะครับ
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเล
เรามีเล่นเกมแบบนี้อีก2รอบเพราะฉะนั้นอย่า
ย
ครับ
ไปไหนส่วนใครนะคะที่ตอนนี้มีเบอร์อยู่
เอา
รบกวนขอเบอร์กลับคืนมาด้วยนะคะเดี๋ยวอีก2รอบจะไม่มีเล่นนะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวมีพี่ทีมงานเขาไปรับนะคะเบอร์นะ
เดี๋ยวเราจะมาชิงเงินรางวัล 2,000 กันแต่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้ฤทธิ์ไปพักขอขอบคุณฤทธิ์มากสำหรับมินิคอนเสิร์ตวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ โอ้เช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อ จับมา
อย่าเพิ่งไปไหนนะยังไงแฟนๆค่ะเดี๋ยวมีพี่แก้มเดอะสตาร์มานะคะแล้วก็ยังมีพี่รุจเดอะสตาร์ด้วย
เดี๋ยวเรามีร่วมลุ้นเล่นเกม อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
5ท่านขึ้นมาเลยนะ5ท่าน รีบเก็บมาเยอะๆนะขนมน่ากินทั้งนั้นเลย
แบ่งเราด้วยนะแบ่งเราด้วยล้อเล่นล้อเล่น
นี่ตะโกนอยู่ใกล้ๆมาใกล้ๆมา
อย่าเพิ่งไปไหนนะพวกเราอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
เดี๋ยวมีพี่แก้มนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณครับ
ยังแจกอยู่นะ 2,000 นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหนอ่ะ5คนเมื่อกี้ขึ้นมาเลยค่ะเชิญบนเวทีเลยเนาะ
มาเลยค่ะ